อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี เก็บเห็ดปลวกอีกแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดปลวก อู้ย สิเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนำ มีเห็ดเผาะพร้อม อุ้ย พุ้นน่ะ พวมสิใหญ่ พี่ฟังพี่ อุ้ย อุ้ย หาผักนางตู่เด้อบัดนี้ ต้นผักนางตู่ก็อยู่เกียได้เนาะบัดนี้เนาะ อ๋อ เห็นแล้ว ผักนางตู่ไปใส่จักสองสามยอด พวมสิงาม ที่เอาง่ามัน เอากิ่งมันมาล่ะพี่น้องเอ้ย พอแล้ว ให้เพิ่นใหญ่ซะ ส่ำนี้ก็หอมแล้ว เป็นฝักแล้ว นี่คือความภูมิใจพี่น้อง คันเฮาปลูกอิหยัง คันมันออกผลออกหมากให้เฮาเบิ่ง ออกยอดเป็นต้นงามให้เฮาเบิ่ง โอ้ย ดีใจพี่น้อง บ่ได้กินก็ซ่าง <laughs> ความว่าซั่น โอ้ย <laughs> ความภูมิใจ เว้าบ่ถืก นี่แกงหน่อไม้ข้อยสิใส่เห็ดเผาะนำพี่น้อง ข้อยแช่น้ำไว้แล้ว เดี๋ยวจั่งสิมาล้างจ้ะ บ่ได้ไปเก็บมาเองดอก พ่อใหญ่อ้วนลาวซื้อมา ลาวผ่านไปทางภูทางผาหม่องเขาเจ้าเก็บลงมา ลาวเห็นมันสด ลาวก็เลยซื้อมาฝาก ข้อยก็ไปอีแม่ข้อยกิโลหนึ่ง ข้อยก็เอาไว้กิโลหนึ่ง ก็สิล้างไว้ใส่แกงหน่อไม้ ก็สิบ่ได้ใส่เบิดดอกพี่น้อง ยังบ่ทันได้ล้าง นี่โลหนึ่งเด้อนี่พี่น้อง 1 กิโลในราคา 250 บาท พ่อใหญ่อ้วนลาวซื้อมา 250 แต่ว่าช่วงหนึ่งหั่น โอ้ย ขีดละ 40 50 ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งก็สิราวๆ ส่ำนี้ละมั้งเนาะ กะเอา 50 บาท ช่วงมันออกใหม่ๆ มันแพงๆ อะ ช่วงนี้มันหลายแล้วพี่น้อง โอ้ ดอกนี้คือสิแก่คัก ยำได้บ่น้อ หน่อนี่ คือดอกใหญ่คักแท้ <laughs> เฒ่าหลาย นี่คันรุ่นมื้อนี้ก็พออยู่นี่ รุ่นมื้อนี้ก็พอเปาะๆ แปะๆ พอแซ่บๆ คันรุ่นมื้อนี้แล้ว เอ้ย รุ่นวัยชราแล้วนี่ รุ่นได้รับเงินผู้เฒ่าแล้ว <laughs> เห็ดเผาะเงินผู้เฒ่า <laughs> เครื่องครบแล้ว มาเลยบัดนี้ เฮาไปแกงกันเลย น้ำใบยะนางกำลังเดือดพอดี เห็ดปวก เห็ดปวก ใส่เห็ดปวกนำเด้อ ผักขา ผักนางตู่ หน่อไม้ต้มแล้ว ผงนัวลงไป ผงนัวลงไป น้ำปลาแดกจวดบึ้ม อ้าว น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาลงไป ขาดบ่ได้ น้ำข้าวเบือ ขวดให้โคกสอดเบิ่งกันนะ <laughs> ลูกโดดโยนลงไป ใส่หน่อไม้ต้มลงไป ใส่เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกใส่ลงไปเลย ใส่เห็ดเผาะจ้ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะบ้านเฮากะ ภาษากรุงเทพฯเขาเจ้าเอิ้นเห็ดถอบเนาะ แม่นบ่ โอ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่สุดยอดเห็ด บ่ใส่เบิดเด้อพี่น้อง เห็ดเผาะกิโลหนึ่ง เดี๋ยวสิกินบ่เบิดเสียดาย หอมหอม ชิมบาดทีนี้ โอเคเลย อู้ แซ่บ แล้วเราก็จะใส่ผักขา ผักขา ผักนางตู่ สุดยอด สุดยอด โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ๋ย ไปหั่นนะ ไปซดฮ้อนๆ นำกันจ้า อยู่ดีมีแฮงกะอยู่แดงมีฮี มาเด้อจ้า บ่ซดให้เบิ่งโดน มาซดให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง สิได้รู้ว่ามันแซ่บจริงหรือแซ่บบ่จริงนะจ้า มื้อนี้แก่จักหน่อย ต้องซดดอกน้อยๆ สุดยอด แซ่บ ลงกล่องแล้ว ยังฟินเลย บ่ได้ไปเก็บก็ได้กิน สุดยอด สดๆ มันแซ่บอีหลีเนาะ ม่วนบ่คะ ม่วนบ่คะ แซ่บ แซ่บอีหลี ลองมึงจักโดดกันเนาะ แซ่บ ยำถืกเห็ดเผาะแตกปุ๊ปุ๊ อื้อหือ รู้ซึ้งถึงรสชาติ เขาเจ้าแนม แนมคนสวย <laughs> หยอกหยอก เฮ้ย หล่นแล้ว นี่หรอก เฮ็ดตนคนน้ำลายเหย <laughs> แซ่บ อยากไปหาซื้อมาแกง ไปเก็บบ่ได้ ซื้อมาแกงกินเอา นี่เราก็ไปเลย บ่ทันอิ่มเด้อ สิไปซดหลังไมค์อยู่ สุดยอด